ที่ติดทีมชาติครับ
ครับ
เพราะหลังจากมีมีชื่อติดทีมชาติโค้ชได้คุยเป็นการส่วนตัวอะไรไหมครับ
อ๋อไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยเราเราปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติให้เขาปรับตัวเอง
แล้วนักนักนักเตะรู้สึกไงบ้างครับได้ได้ได้คุยกับโค้ชไหม
ไม่ไม่ได้คุยครับเราเราก็ยังคุยปกติครับยังไม่ได้คุยว่าเออติดทีมชาติแล้วเขาเป็นอย่างนี้ไม่ไม่ได้คุยครับแต่ว่าพยายามให้เขาปรับตัวเองว่า ถ้าเขามีชื่อแล้วให้เขา คิดพิจารณาเองว่าเราเขาจะไปเอาอะไรกลับมาจากจากเพื่อนร่วมทีมทีมชาติ
วันนี้วิชิตธานีได้ลงนะครับหลังจากที่มีชื่อทีมชาติ
ลงลง
โค้ชมองไงบ้างครับวันนี้ที่เขาเล่น
อ๋อก็โอเคครับเราเราก็เปลี่ยนแท็กติกนิดนึงเราพยายามเล่นเกมรุกมากขึ้นแต่วิชิตเนี่ยเป็นเกมรับ เราก็เลยครึ่งหลังเราโดนนำอยู่หนึ่งศูนย์ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการเล่นก็ใช้คูตินโญ่แทนเพราะว่าคูตินโญ่เป็นสไตล์เกมรุกแต่ วิชิตเนี่ยเป็นเกมรับเราก็เขาก็ทำได้ดีครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเกมยังศูนย์ศูนย์เลยเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนหรอก
โค้ชมองไงบ้างครับกับเจ็ดสิบห้าคนที่ทีมชาติประกาศไป ส่วนตัวโค้ชมองไงบ้าง
ก็โอเคครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมเล็กแล้วก็ ทีมชาติไทยที่สามารถที่จะกระตุ้นผมคิดว่าเขากระตุ้นเขากระตุ้นความกระหายของผู้เล่นมากกว่าที่ที่ดีกว่าที่เขาจะเรียกแค่ยี่สิบห้าหรือสามสิบอะไรเงี้ยเขาเรียกเจ็ดสิบห้าก็ทำให้ กระแสแฟนบอลมัน fever ขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้เล่นที่มีชื่อ ต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ พยายามแสดงความสามารถให้ให้โค้ชทีมชาติได้ได้ได้เห็นครับ
ฝากอะไรถึง